Cello Check Point ในวันนี้นะคะ ครูจะมาพูดเรื่องการสียังไงให้เสียงอ้วนและสบายที่สุด ครูซอยใช้คำว่าการทิ้งน้ำหนัก การทิ้งน้ำหนักก็คือการวางโบลงบนสายนะคะ ให้สายเขาถือไว้ แล้วเราสียังไงให้เสียงมันดังกังวาน เราแค่วางแล้วเราดึงไป เสียงอ้วนกังวาน แต่เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราถือโบวางบนสาย เสียงต่างกันทันที เพราะเราถือโบกับเราวางโบแล้วลากมัน เราใช้น้ำหนักของร่างกายทั้งตัวมาอยู่ที่บนโบ เราจะมีน้ำหนักที่ดีได้ยังไง ไม่ใช่กินเยอะ เราจะมีการนั่งที่มั่นคงนะคะ เราวางโบ เราจะรู้ได้ไงน้ำหนักไหน เคล็ดลับง่ายๆ check point ง่ายๆเลยนะคะ วางโบตรงนี้ มือซ้ายช่วยจับโบ เอาข้อมือวางไว้บนโบ รู้สึกยังไงบ้าง ถ้ารู้สึกสบาย นี่แหละคือน้ำหนักที่เราจะต้องเล่นบนเชลโลนะคะ นี่แหละคือน้ำหนักเวลาเราเล่นเชลโล จำความรู้สึกนี้ไว้ พอจำได้ปุ๊บ กลับมาจับโบปกติ ให้มีความรู้สึกนั้นอยู่ แล้วเราสี นี่คือการหาการทิ้งน้ำหนักที่ง่ายที่สุดอันที่1ค่ะ